4 เครื่องดื่มเพิ่มการเผาผลาญสวัสดีครับผมโค้ชปอนจาก Fast2Smart นะครับวันนี้ปอนเอา4เครื่องดื่มเพิ่มการเผาผลาญมาฝากกันสำหรับใครหลายๆคนที่เป็นนักดื่มแต่ชอบดื่มเครื่องดื่มเพิ่มพุงต้องฟังนะครับเครื่องดื่มตัวแรกเนี่ยเป็นเครื่องดื่ม basic มากๆเลยเพราะว่าเราอยู่ดื่มอยู่แล้วทุกวันเพียงแต่ว่าบางท่านเนี่ยดื่มมากดื่มน้อยไม่เท่ากันก็คือน้ำเปล่านั่นเองน้ำเปล่าสามารถช่วยเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่ให้กับร่างกายช่วยลดไขมันสะสมในร่างกายนะครับที่สำคัญหลายคนเนี่ยดื่มน้ำแค่หลังอาหารเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าเราดื่มไม่พอการดื่มให้ถึงกับร่างกายต้องคำนวณด้วยว่าเราอยู่โปรแกรมไหนลดน้ำหนักลดพุงดูแลเรื่องของสุขภาพแต่ผมแนะนำนะครับอย่างน้อย2ลิตรครึ่งขึ้นไปต่อวันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีส่วนผู้หญิงนะคะใครกำลังลดไขมันลดพุงผมแนะนำนะอย่างน้อย3ลิตรขึ้นไปผู้ชายคือ4ลิตรยังไงลองไปทำกันดูนะครับส่วนใครอยากให้คำนวณให้นะครับสูงเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ต้องดื่มวันละกี่ลิตรสามารถพิมพ์ใต้นะครับคลิปนี้ได้เลย2นะครับก็คือชาเขียวนะครับชาเขียวส่วนใหญ่ที่ดื่มแล้วเพิ่มพุงเพราะเราใส่นมแล้วก็ใส่น้ำตาลแต่ชาเขียวที่ผมกำลังพูดถึงอยู่จะมีสารคาเทชินเป็นตัวเพิ่มการเผาผลาญพวกแคลอรี่ให้กับร่างกายแล้วก็เผาผลาญไขมันที่สำคัญนะครับมีฤทธิ์ในเรื่องของการขับโซเดียมออกจากร่างกายใครดื่มแล้วฉี่บ่อยดื่มน้ำเปล่าตามเยอะๆนะครับและข้อที่3นะครับหรือเครื่องดื่มที่3คือกาแฟดำนะครับหลายคนไปเพิ่มพุงจากกาแฟเพราะใส่นมกับใส่น้ำตาลทำให้พลังงานเกินกาแฟดำไม่ได้ทำให้เราอ้วนแต่อย่างใดนะครับคาเฟอีนเพิ่มการเผาผลาญให้เรา 10 ถึง 13% เลยทีเดียวนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะตกใจนะครับว่าแค่ดื่มกาแฟเย็นที่เป็นกาแฟดำหรือกาแฟร้อนที่เป็นกาแฟดำก็เพิ่มได้ใช่ไหมคำตอบคือถูกต้องแล้วครับแต่ต้องไม่เติมนมหรือน้ำตาลจนมากเกินไปแนะนำลองเปลี่ยนเป็นสารทดแทนความหวานนะครับที่ไม่ได้ให้พลังงานและดีต่อสุขภาพหรืออาจจะเติมน้ำผึ้งแค่เล็กน้อยก็เพียงพอแล้วและเครื่องดื่มตัวสุดท้ายเลยเป็นเครื่องดื่มชนิดใหม่เรียกว่าเครื่องดื่มที่มีโปรตีนเครื่องดื่มหลายชนิดตอนนี้มีโปรตีนเสริมแล้วนะครับทำให้เราเพิ่มมวลกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อยิ่งเยอะเตาเผาดีเชื้อเพลิงดีทุก1กิโลของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นเพิ่มการเผาผลาญให้เรา30กิโลแคลอรี่ส่วนใครเพิ่มไขมันจากการกินแป้งและน้ำตาลเกินลดการเผาผลาญลงนะเหลือเพียงแค่6กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองต่อไขมัน1กิโลกรัมใครดื่มโปรตีนนะครับเยอะนะครับก็เพิ่มกล้ามเนื้อได้เร็วแต่ที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับใครฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ